สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับช่องของครูฟ้า Channel นะคะ วันนี้ครูฟ้าจะมาสอนในเรื่องของนิพจน์และตัวดำเนินการในภาษา ซี นะคะ นิพจน์คืออะไรนะคะ นิพจน์คือการนำค่าคงที่หรือตัวแปรนะคะ มาเชื่อมต่อกันด้วยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะคะ โดยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์เนี่ยแหละค่ะที่เราเรียกว่าตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการในภาษา ซี นะคะ เราจะแบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์สอง ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ สาม ตัวดำเนินการตรรกศาสตร์นะคะ สี่ ตัวดำเนินการกำหนดค่าหรือเพิ่มลดค่าให้กับตัวแปร โดยทั้ง สี่ ตัวดำเนินการนี้นะคะ มีสัญลักษณ์และมีลักษณะการทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ มีอะไรบ้าง นักเรียนรู้จักอยู่แล้วก็คือ บวก ลบ คูณ และหาร พวกนี้นะคะ นักเรียนรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ครูจะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูตัวที่เรายังไม่รู้จัก ตัวนี้เราเรียกว่าตัวดำเนินการตัว mod mod คืออะไร mod คือการหารแบบนำเศษเป็นคำตอบนะคะ mod คือการหารแบบนำเศษเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ โดยนะคะ เก้า mod สี่ คำตอบคือ หนึ่ง นะคะ เก้า mod สี่ คือคำตอบ หนึ่ง หมายความว่ายังไง เช่น เวลาเราหารยาว เราก็จะเอา เก้า ตั้งแบบนี้ถูกไหม มอดด้วย สี่ หารด้วย สี่ อ่ะ ถ้าเป็นการหารปกตินะคะ สี่ หาร เก้า คำตอบคือ สอง เศษ นะคะ สอง ตัวนี้จะเป็น แปด ก็เหลือเศษ หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการหารปกตินะ คำตอบเราเอาตรงนี้ก็คือเอา สอง แต่ถ้าเป็นการมอดก็คือเอาคำตอบที่เศษก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ครูบอกว่า อ่า เจ็ด ถูกมอดด้วย สอง นะคะ เจ็ด ถูกมอดด้วย สอง นะคะ ได้เท่าไหร่คะ อันนี้ก็ได้ สาม อันนี้ได้ หก เหลือเศษ หนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจ็ด ถูกมอดด้วย สอง คำตอบก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะ อันนี้คือการมอด การมอดคือการหารแบบนำเศษเป็นคำตอบนะคะ ต่อมาตัวดำเนินการอีกหนึ่งประเภทนะคะ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ตัวดำเนินการเปรียบเทียบนี้นะคะ จะมีไว้สำหรับในการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ โดยการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ยจะให้ผลลัพธ์สองกรณีก็คือจริงกับเท็จนะคะ มาดูตัวแรก น้อยกว่านะคะ ตัวน้อยกว่ามีความหมายของมันก็คือเปรียบเทียบว่าค่าฝั่งซ้ายมีค่าน้อยกว่าค่าฝั่งขวาจริงหรือเท็จ สองน้อยกว่าสามจริงหรือเท็จคะ จริงนะคะ ต่อมามากกว่าก็ทำการเปรียบเทียบว่าค่าฝั่งซ้ายมากกว่าค่าฝั่งขวาจริงหรือเท็จนะคะ ในที่นี้จริงหรือเท็จคะ สองมากกว่าสามก็เป็นเท็จนะคะ เป็น false ไปนะคะ ต่อมาน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าในทางคณิตศาสตร์เราจะเขียนแบบนี้ ถูกไหม แต่ในภาษา C เราจะเขียนแบบตรงตัวเลยนะคะ ในภาษา C เนี่ยเราจะเขียนน้อยกว่านะคะ ตามด้วยเท่ากับ ความหมายก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ตัวอย่างก็คือ สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม ผลลัพธ์เป็นจริงนะคะ ต่อมามากกว่าหรือเท่ากับ ก็เช่นเดียวกัน ก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่าง สอง มากกว่าหรือเท่ากับ สาม ผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะ อีกหนึ่งตัวก็คือเท่ากับนะคะ เท่ากับในที่นี้คือการเปรียบเทียบ ต้องการเปรียบเทียบว่าค่าฝั่งซ้ายมีค่าเท่ากับค่าฝั่งขวาจริงหรือเท็จนะคะ สี่ เท่ากับเท่ากับ สี่ ให้ผลลัพธ์เป็นจริง แต่ถ้าบอกว่า ห้า เท่ากับเท่ากับ สาม ให้ผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะ เท่ากับเท่ากับเป็นตัวดำเนินการเปรียบเทียบที่ให้ผลลัพธ์สองกรณีก็คือจริงกับเท็จ ตัวสุดท้ายไม่เท่ากับนะคะ ตัว not นะคะ ตัวนี้แปลว่า not ก็คือไม่นะคะ รวมกับเท่ากับ ความหมายคือไม่เท่ากับนะคะ อยู่หน้าตัวไหน ความหมายเป็นตรงกันข้าม เช่น สอง มันมีค่าเท่ากับ สอง เติม not เข้าไป ความหมายตรงกันข้ามเป็นเท็จทันทีนะคะ เป็นเท็จทันทีนั่นเองนะคะ ต่อมาตัวดำเนินการนะคะ อีกหนึ่งตัวก็คือตัวดำเนินการตรรกะศาสตร์นะคะ หรือตัวดำเนินการตรรกะนั่นเองนะคะ มีอยู่สามตัวหลักๆด้วยกัน ก็คือ and or not นะคะ and or not and ความหมายก็คือและนะคะ และนะคะ จะทำการตรวจสอบนะคะ ค่าของฝั่งซ้าย และค่าของฝั่งขวา ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าจริงทั้งคู่จะให้ผลลัพธ์ที่เป็นจริงนะคะ แต่ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นเท็จก็ให้ผลลัพธ์ที่เป็นเท็จเลย นั่นหมายความว่าและต้องจริงทั้งคู่เท่านั้นที่จึงให้ผลลัพธ์ที่เป็นจริงนะคะ ตัวอย่าง สอง น้อยกว่า สาม จริง สาม มากกว่า หนึ่ง จริง จริงและจริง ผลลัพธ์ก็คือจริงนะคะ แต่ถ้าข้อนี้ครูบอกว่า อ่า สอง มากกว่า ห้า และ สาม มากกว่า หนึ่ง เวลาเช็ค เช็คทีละข้างนะคะ สอง มากกว่า ห้า จริงหรือเท็จ เท็จ สาม มากกว่า หนึ่ง จริงหรือเท็จ จริง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะให้ผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะ ก็คือข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงก็ ข้างใดข้างหนึ่งเป็นเท็จก็ให้ผลลัพธ์ที่เป็นเท็จแล้ว ต่อมาอีกหนึ่งตัวก็คือตัวดำเนินการหรือ หรือนั่นหมายความว่าข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงก็ให้ผลลัพธ์ที่เป็นจริง จะเป็นเท็จในกรณีเดียวก็คือต้องเท็จทั้งคู่นะคะ ตัวอย่าง สอง มากกว่า สาม จริงหรือเท็จ สอง มากกว่า สาม เป็นเท็จนะคะ หรือ สี่ น้อยกว่า หนึ่ง จริงหรือเท็จ สี่ น้อยกว่า หนึ่ง ก็เท็จนะคะ เท็จหรือเท็จให้ผลลัพธ์ที่เป็นเท็จนะคะ แต่ถ้าครูเปลี่ยนโจทย์ใหม่ ครูบอกว่า อ่า สอง น้อยกว่า สาม หรือ สี่ น้อยกว่า หนึ่ง อันนี้เป็นจริง อันนี้เป็นเท็จ จริงหรือเท็จให้ผลลัพธ์เป็นจริงนะคะ แค่ข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงก็ให้ผลลัพธ์ที่เป็นจริงแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายตัว not นะคะ ตัว not นะคะ not เนี่ยแปลว่าไม่ อยู่หน้าสัญลักษณ์ใดก็ให้ความหมายตรงกันข้าม สอง ปกติมันมาก มันไม่ได้มากกว่า สาม แต่เจอ not เข้าไปก็กลายเป็นตรงข้ามก็คือเป็นมากกว่า สาม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็นจริงนั่นเองนะคะค่ะ มาถึงตัวดำเนินการประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวดำเนินการกำหนดค่านะคะ ตัวดำเนินการกำหนดค่านะคะ จะมีตัวเท่ากับนะคะ เท่ากับตัวนี้จะมีความต่างจากเท่ากับแบบสองตัวนะคะ เท่ากับตัวเดียวกับเท่ากับสองตัวมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเท่ากับตัวเดียวคือการกำหนดค่า เช่นบอกว่าให้ a เท่ากับสองนะคะ ถ้า a มีค่าเท่ากับสองนะคะ ตัวนี้เขาเป็นการกำหนดให้ a มีค่าเป็นสองนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเท่ากับสองตัว ก็คือ a เท่ากับเท่ากับสอง ความหมายต่างกันนะ ตัวนี้คือการกำหนดค่านะคะ ตัวนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ นะคะ ตัวนี้คือการกำหนดค่า นั่นเอง ถ้าตัวดำเนินการกำหนดค่าเป็นการกำหนดค่าเหล่านั้นให้กับตัวแปร แต่ถ้าตัวดำเนินการเปรียบเทียบนะคะ เป็นการตรวจสอบว่าค่าฝั่งซ้ายมีค่าเท่ากับค่าฝั่งขวาจริงหรือเท็จให้ผลลัพธ์สองกรณีก็คือจริงกับเท็จนั่นนะคะ ต่อมาตัวดำเนินการบวกเท่ากับ คูณเท่ากับ ลบเท่ากับ หารเท่ากับ และมอดเท่ากับ ตัวดำเนินการสี่ตัวนี้เป็นการเขียนแบบลดรูปสมการนะคะ เช่นบอกว่า A ลบเท่ากับ B เป็นการลบลดรูปสมการมาจาก A เท่ากับ A ลบ B นะคะ A เท่ากับ A ลบ B สมมติว่าก่อนเนี้ยหน้านี้กำหนดค่าให้ A มีค่าเป็นห้า B มีค่าเป็นสองนะคะ A เท่ากับห้า B เท่ากับสอง เจอสมการนี้ลงไปหมายความว่านะคะ เราจะต้องทำหลังเท่ากับก่อน ก็คือทำตรงนี้ก่อน A มีเป็นห้า B เป็นสอง ลบกันแล้วเหลือ สาม ผลลัพธ์ของข้อนี้ก็คือ A มีค่าเท่ากับ สาม ก็คือเป็นการกำหนดค่าให้ตัวแปร A มีค่าเท่ากับผลลบของ A ลบ B นั่นเองนะคะ ต่อมา อีกหนึ่งตัวอย่างนะ อ่า ครูบอกว่า A มดเท่ากับ B ก็ลดรูปมาจาก A เท่ากับ A mod B นะคะ เหมือนเดิม A เท่ากับห้า B เท่ากับสองนะคะ A เท่ากับ A mod B หมายความว่ายังไง หมายความว่าก็ทำหลังเท่ากับก่อน แบบนี้นะคะ A มีอยู่ห้า B มีอยู่สอง ห้า mod สอง คำตอบคือหนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ของสมการนี้ก็คือ A มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นการเขียนแบบลดรูปสมการนะคะ A คูณเท่ากับ B นะคะ A บวกเท่ากับ B A ลบเท่ากับ B A หารเท่ากับ B นะคะ A มดเท่ากับ B เป็นการเขียนลดรูปสมการนั่นเองนะคะ ตัวดำเนินการตัวต่อไปนะคะ ก็คือบวกบวกนะคะ บวกบวกนะคะ ตัวบวกบวกเนี่ยก็คือการเขียนลดรูปสมการเช่นเดียวกันนะคะ เขียนยังไง เช่นบอก A บวกบวก A บวกบวกลดรูปมาจาก A นะคะ เท่ากับ A บวกหนึ่ง บวกบวกหรือลบลบ คือการบวกหนึ่งกับลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ A มีอยู่ห้าบวกหนึ่งกลายเป็นหก เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับหกนะคะ หรือลบลบนะคะ ถ้าลบๆก็เช่นเดียวกัน บอกว่า a เท่ากับ a ลบหนึ่ง a ลบลบลดรูปมาจาก a เท่ากับ a ลบหนึ่ง a มีอยู่ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ก็คือ a มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับตัวดำเนินการกำหนดค่าทั้งหมดนี้นะคะเป็นการกำหนดเขียนขึ้นมาเพื่อกำหนดค่าต่างๆให้กับตัวแปรนะคะในภาษา ซี นะคะคือการคำนวณและการกำหนดค่านะคะตัวนี้จะมีการส่งค่ากลับไปเก็บไว้ยังตัวแปรเดิมเมื่อคำนวณแล้วจะมีการส่งค่าไปเก็บไว้ยังตัวแปรเดิมนั่นเองนะคะต่อมาบวกบวกเนี่ยหรือลบลบเนี่ยมันจะมีสองกรณีก็คือบวกหลังตัวแปรกับบวกหน้าตัวแปรแตกต่างกันอย่างไรนะคะบวกหลังตัวแปรกับบวกหน้าตัวแปรมีความแตกต่างกันอย่างไรถ้าบวกหลังตัวแปรนั่นหมายความว่านำค่าตัวแปรไปอย่างอื่นก่อนนะถ้าบวกหน้าคือเพิ่มค่าได้ทันทีมาดูตัวอย่างนะคะเขาบอกว่า x อ่ะเขาเท่ากับห้าก่อนเขาเท่ากับห้า x เท่ากับเขาบวกบวกนะคะคำตอบข้อนี้นะคะจะได้ค่า x มีค่าเท่ากับห้าเพราะอะไรนะคะเพราะค่าเขามีอยู่ห้านะคะเขาบอกว่าบวกบวกอยู่ข้างหลังให้นำค่าของเขาไปแทนค่าให้ x ก่อนเพราะฉะนั้น x เลยมีค่าเท่ากับห้าแล้วเมื่อนำค่าเขาไปแทนค่าให้ x เรียบร้อยแล้วค่อยมาบวกค่าเขาที่หลังเขาจึงมีค่าเป็นหกส่วนตัวอย่างนี้ x เท่ากับบวกบวกเขาบวกบวกอยู่หน้าหมายความว่าเพิ่มค่าให้เขาได้ทันทีเพราะฉะนั้นเขามีอยู่ห้าบวกหนึ่งกลายเป็นหกนะคะแล้วค่อยไปแทนค่าให้ x เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับหกแต่ค่าเขาก็เหมือนเดิมก็คือเป็นหกเหมือนกันนะคะบวกมันจะบวกแค่ครั้งเดียวขึ้นอยู่กับบวกก่อนนำไปแทนค่าให้ x หรือบวกหลังนำไปแทนค่าให้ x นั่นเองนะคะต่อมาลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการนะคะลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการลำดับสำคัญมากสุดก็คือวงเล็บนะคะต่อมาบวกบวกลบลบลำดับที่สามก็คือคูณหารมอดถ้าลำดับความสำคัญเดียวกันนะคะถ้าลำดับความสำคัญเดียวกันให้ทำจากซ้ายไปขวา นะคะ แล้วก็ลำดับที่สี่ก็คือบวกกับลบนะคะ ลำดับที่ห้าก็คือน้อยกว่ามากกว่านะคะ ลำดับที่หกก็คือเท่ากับหรือไม่เท่ากับ ลำดับที่เจ็ดก็คือ not นะคะ ลำดับที่แปดก็คือ อ่า และ ลำดับที่เก้าก็คือหรือนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นลำดับความสำคัญใน ของตัวดำเนินการในภาษา ซี นั่นเอง ค่ะ จากที่เราได้เรียนในเรื่องของตัวดำเนินการในภาษา ซี แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะทำโจทย์กันนะคะ โจทย์จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ มาดูข้อแรก นะคะ โจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มนะคะ โดย A มีค่าเท่ากับ สี่ B มีค่าเท่ากับ ห้า และ C มีค่าเท่ากับ สอง ตามลำดับนะคะ จงหาผลลัพธ์ของนิพจน์ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม นิพจน์ด้วยกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อหนึ่งเนี่ยมี สาม นิพจน์ด้วยกัน เพราะว่ามันมีเครื่องหมาย เซมิโคลอนแบบนี้ นั่นหมายความว่ามันมีทั้งหมด สาม นิพจน์ ก็คือ เซมิโคลอนเป็นตัวบอกว่าสิ้นสุดคำสั่งแต่ละคำสั่งนะคะ ข้อแรก a บวกบวก a บวกบวกลดรูปมาจากอะไรคะ a บวกบวกลดรูปมาจาก a เท่ากับ a บวกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเขียนไว้ตรงนี้นะ a มีค่าเท่ากับ c b เท่ากับ ห้า c เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นแล้ว a บวกบวกลดรูปมาจาก a เท่ากับ a บวกหนึ่ง a มีอยู่ สี่ สี่ บวกหนึ่ง คำตอบข้อนี้ก็กลายเป็น ห้า เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ของนิพจน์นี้นะคะ นิพจน์แรกเนี่ยก็คือ ห้า และค่า a ก็เก็บ ห้า ด้วย ต่อมานิพจน์ที่สอง เขาบอกว่า b เท่าบวกบวก b นะคะ บวกบวก b ก็ลดรูปมาจาก b เท่ากับ b บวกหนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ b มีอยู่ ห้า ห้า บวกหนึ่ง ได้ หก เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้สมการว่า b มีค่าเท่ากับ หก นะคะ ผลลัพธ์ของนิพจน์ก็คือ หก ค่าของ b ก็คือ หก เช่นเดียวกัน นะคะ ต่อมา นิพจน์ที่สาม c เท่ากับ c บวกหนึ่ง นะคะ c เท่ากับ c บวกหนึ่ง นะคะ เวลาเขียนสมการก็เขียนว่า c เท่ากับ c บวก หนึ่ง c เท่ากับ c บวกหนึ่ง จะได้ผลลัพธ์ก็คือ c มีอยู่สอง สองบวกหนึ่งก็จะได้สาม เพราะฉะนั้นแล้ว c จึงเท่ากับสามนะคะ ผลลัพธ์ของนิพจน์ก็คือสาม ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า b บวกบวกลบ a บวก c b บวกบวกลบ a บวก c ข้อเนี้ยตัวดำเนินการน่ะมันมีมากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องดูตามลำดับความสำคัญของตัวดำเนินการและ ตัวสำคัญมากสุดคือบวกบวกนะคะ เราก็จะต้องมาดูอีกว่าบวกบวกอยู่หน้าหรืออยู่หลังตัวแปร ในที่นี้บวกบวกอยู่หลังตัวแปร เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ค่าตัวแปรเดิมก็คือห้าลบกับ a a ที่มีอยู่สี่ ห้าลบสี่บวกสองนะคะ ลบกับบวกลำดับความสำคัญเดียวกันให้ทำจากซ้ายไปขวา ห้าลบสี่เหลือหนึ่งบวกสองกลายเป็นสามนะคะ ผลลัพธ์ของนิพจน์นะคะ ค่า a ล่ะ สี่เหมือนเดิม ค่า b ล่ะ ค่า b จากที่มีอยู่ห้า เมื่อจบกระบวนการทั้งหมดแล้ว ถึงจะไปเพิ่มค่าให้ b ก็กลายเป็นหก ค่า c ก็เป็นสองเหมือนเดิม ต่อมาข้อสามนะคะ ข้อสามบอกว่าลบลบ b คูณ c บวก a ทำอะไรก่อนคะ ทำลบลบก่อนสำคัญมากสุดนะคะ ในที่นี้ลบลบอยู่หน้าด้วย ก็ b ก็ถูกลบเลยก็กลายเป็นหก หกคูณสองบวกสี่นะคะ หกคูณสองได้เท่าไหร่คะ หกคูณสองได้ อ๋อ ไม่ใช่หกสี่ ลืมไปว่ามันลบ เอาใหม่ เอาใหม่ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าลบลบ b คูณ c บวก a ลบลบ b คูณ c บวก a ทำอะไรก่อนคะ ทำตามลำดับความสำคัญก่อนนะคะ ลบลบสำคัญสุดเลย เพราะฉะนั้นแล้วทำลบลบก่อนนะคะ b มีอยู่ห้าถูกลบไปหนึ่งเหลือสี่นะคะ สี่คูณสองบวกสี่ สี่คูณสองได้แปดนะคะ แปดบวกสี่ได้สิบสอง เป็นผลลัพธ์ของนิพจน์ ค่าของ a ล่ะ ค่าของ a ก็เป็นสี่เหมือนเดิม ค่าของ b เป็นสี่ ค่าของสี่ ค่าของ c ก็เป็นสองนะ ต่อมาข้อสี่ ข้อสี่เนี่ยมีสามนิพจน์ด้วยกันนะ เอานิพจน์แรก นิพจน์แรกบอก a คูณเท่ากับ b a คูณเท่ากับ b ลดรูปสมการมาจาก a เท่ากับ a คูณ b นะคะ a มีอยู่สี่ สี่คูณห้า คำตอบคือ ยี่สิบ นะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของนิพจน์แรกก็คือ ยี่สิบ ค่าของ A ก็กลายเป็น ยี่สิบ เช่นเดียวกัน ต่อมานิพจน์ที่สองเขาบอกว่า B mod เท่ากับ C ก็คือ B เท่ากับ B mod C นะคะ B มีอยู่ห้า C มีอยู่สอง ก็กลายเป็นห้า mod สอง ได้หนึ่ง เหลือเศษหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ข้อนี้นิพจน์คำตอบของนิพจน์ก็คือหนึ่ง ค่าของ B ก็กลายเป็นหนึ่ง เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อนิพจน์ที่สามนะคะ C หารเท่ากับ A ก็ลดรูปสมการมาจาก C เท่ากับ C หาร A นะคะ C มีค่าเป็นสอง สองถูกหารด้วย C มันก็จะเหลือศูนย์กว่า แต่ด้วยความที่อันนี้มันเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นเขาจะตัดคำตอบเหลือแค่ศูนย์ ก็จะได้ C เท่ากับศูนย์นะคะ ผลลัพธ์ของนิพจน์ก็คือศูนย์ C ก็มีค่าเป็นศูนย์เช่นเดียวกันข้อห้านะ ข้อห้า ลบลบ A คูณ C บวกบวกบวก B ทำอะไรก่อนคะ ทำข้างหน้าก่อนนะคะ ทำลบลบด้านหน้าก่อนนะคะ A มีอยู่สี่ ถูกลบไปหนึ่ง เหลือสามนะ สาม ต่อมาจับไปคูณกับสอง ไปบวกกับ B นะคะ B บวกบวกบวกหลังก็ยังไม่เพิ่มใช้ค่าเดิม เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสามคูณสองบวกห้า สามคูณสองได้หก หกบวกห้ากลายเป็นสิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้ได้ผลลัพธ์ก็คือสิบเอ็ด ค่าของตัวแปร A ล่ะ สาม เหมือนเดิมนะ เพราะถูกลบไปแล้วนะ ค่าของ B ล่ะ ทีนี้ค่าของ B เนี่ยที่จะเปลี่ยนเพราะมันยังไม่ได้บวกเลย จะมาบวกตอนนี้แหละก็กลายเป็นหกค่าของ C ล่ะ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็กลายเป็นสองเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาข้อหก ข้อหกเขาบอกว่า A คูณเท่ากับ C บวกวงเล็บ B คูณห้า ถ้าเจอสมการแบบนี้ครูบอกแล้วว่าให้ทำอะไรก่อนคะ ทำหลังเท่ากับก่อน หลังเท่ากับทำอะไรก่อนด้วย ในวงเล็บก่อน ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า B มีอยู่ห้า คูณห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวก C ก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะ C มีอยู่สองก็จะได้สมการว่า A เท่ากับ A คูณ ไอ้ก้อนหลังเนี่ยทั้งก้อนก็คือคูณยี่สิบเจ็ดนะคะ A นะคะ มีอยู่สี่ สี่คูณยี่สิบเจ็ดได้หนึ่ หนึ่งร้อยแปด ค่าของตัวแปร A ก็คือ หนึ่งร้อยแปด นะคะ หนึ่งร้อยแปด A เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด B ล่ะ มีเปลี่ยนไหมข้อนี้ B ไม่มีเปลี่ยนก็กลายเป็น ห้า เหมือนเดิม C ล่ะ C ไม่เปลี่ยนก็กลายเป็น สอง เหมือนเดิม ข้อเจ็ด ข้อเจ็ด ก็เหมือนกันนะคะ C คูณเท่ากับ A หาร B ลบ C คูณสอง ก็เช่นเดิม ทำหลังเท่ากับก่อนนะ ทำหลังเท่ากับก่อน ทีนี้หลังเท่ากับมีวงเล็บด้วย ก็ต้องทำในวงเล็บก่อน C มีอยู่สอง สองคูณสองได้ สี่ นะคะ A หาร B ต้องเอา A ไปหาร B ก่อนนะคะ จะ ก่อนที่จะเอามาลบ A มีอยู่สี่ C หาร B ได้ ศูนย์ จุดอะไรก็ตาม มันก็จะได้ผลลัพธ์แค่ ศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้ว ศูนย์ ลบ สี่ ได้ลบ สี่ ด้วยกันนะคะ ก็จะได้สมการว่า C เท่ากับ C คูณลบ สี่ C มีอยู่สองคูณลบสี่ได้ลบแปด C ก็กลายเป็นเก็บลบแปดนั่นเองนะคะ A มีการเปลี่ยนไหม A ไม่มีการเปลี่ยนก็ C เหมือนเดิม B ไม่มีการเปลี่ยนก็ห้าเหมือนเดิม C มีการเปลี่ยน C กลายเป็นลบแปดนะคะ ข้อนี้ต่อมาข้อที่แปดนะ ข้อที่แปดเขาบอกว่า A ลบลบลบ B บวกบวกลบ สี่ ทำอะไรก่อนคะ เช่นเดิมค่ะ ทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บมีสองตัวดำเนินการ ก็ดูว่าอะไรสำคัญสุด บวกบวกสำคัญกว่า แต่บวกบวกไปอยู่หลัง เพราะฉะนั้น B ใช้ค่าเดิมก็คือ ห้า ห้าลบสองเหลือ สาม นะคะ A ลบลบก็อยู่หลังเหมือนกัน ก็กลายเป็นค่าเดิมก็คือ C นะคะ ก็กลายเป็นว่า C นะคะ ลบกับ สาม นั่นเอง เพราะอันนี้ทำก่อนนะ อันนี้เหลือเป็น สาม นะคะ สี่ ลบกับ สาม คำตอบก็คือ หนึ่ง A กลายเป็น สาม B กลายเป็น หก C ก็กลายเป็น สอง ต่อมาข้อเก้า ข้อเก้าเขาบอกว่า a บวกบวก mod ลบลบ b เพราะฉะนั้นทำอะไรก่อนคะ ทำลบลบ b ก่อน b เหลือ c แล้วบวกบวก a ล่ะทำเลยไหม ยังไม่ทำก็ใช้ a ค่าเดิมก็คือ c นะ สี่ mod สี่ คำตอบคือ ศูนย์ นะคะ ต่อมา a a ผูกเพิ่ม หนึ่ง กลายเป็น ห้า b ลดแล้วเหลือ สี่ เหมือน c c ข้อนี้ไม่มีนะคะ ข้อสุดท้ายข้อสิบ ก็ทำในวงเล็บก่อน a เท่ากับ a หาร c a มีอยู่ สี่ นะคะ c หาร สอง เหลือ สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า a เท่ากับ สอง ตรงนี้นะคะ a มีค่าเป็น สอง แล้วก็เอา สอง ไปบวกกับบวกบวก b นะคะ บวกกับบวกบวก b b มีอยู่ ห้า บวก หนึ่ง กลายเป็น หก ก็กลายเป็น สอง บวก หก ได้ แปด b ก็มีค่าเป็น หก นะคะ c มีค่าเป็น สอง โอเคนะคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ สิบ ข้อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการคำนวณค่าคิดค่าต่างๆในโปรแกรมภาษา ซี นะคะ จากตัวดำเนินการต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ